อันนี้นะครับ uh, Interpretation Interpretation of Financial Statement เบนจามิน เกรแฮม การถอดรหัสงบการเงิน เล่มนี้เป็นเล่มเล็กอะคู่มือการอ่านงบการเงินโดยนักลงทุนเพื่อนักลงทุนเป็นเล่มเล็กนะครับ ประมาณ อ ของ Fidelity Publishing นะครับ เบนจามิน เกรแฮม กับการถอดรหัสงบการเงินเป็นเพียงที่ท่านถืออยู่นี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับการแนะนำการอ่านงบการเงินให้เข้าใจ ส่วนใดในงบการเงินที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอย่างไรกับการลงทุน ก็ผมผมอ่านอยู่แล้วแหละแล้วก็โดยและเบนจามิน เกรแฮม และสเปนเซอร์ บี มอริดิตแปลเรียบเรียงดรกุลยาลีลีหาวงศ์นะครับสำนักพิมพ์ Fidelity ก็ สำหรับคนที่ให้ดูนิดนึงว่า มันก็จะมีงบดุลงบกำไรขาดทุนเดบิตนะครับ ทุนและส่วนเกินมูลค่าพวกนี้นะครับอ่านคร่าวๆแล้วก็การวิเคราะห์ แสดงฐานะทางการเงินอันนี้เป็นการอ่าน อ่าน ช่วย แล้วก็มีการแนะนำยกตัวอย่างใช่ไหมครับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จของกิจการรถไฟการคำนวณกำไรความปลอดภัยแนวโน้มราคา อย่างเงี้ย นะครับเป็นเล่มสื่อเล่มเล็กอ่ะมันไม่กี่หน้าเอง ชอบตรงที่เห็นไหมครับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จของกิจการรถไฟ เขาก็จะมี รายละเอียดเข้ามาให้ดู นะครับ แล้วก็ การคำนวณกำไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะดูหนักๆหน่อยแล้วก็ก็โอเค ครับผม
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง